สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ป้อมนะคะ มีเรื่องดีๆอะไรจะมาแบ่งปันให้ชาวเราบ้างคะ
จริงๆเราก็แอบตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะ เพราะว่าอันเนี้ยผลเนี่ยมันแค่สองเดือนเอง แล้วก็จะมา confirm ว่าไอ้ไอ้ตัวตัวอูมิกับตัวฮาร์ทเนี่ย
อ๋อ
มัน
เป็นสารอาหารเจล
มันยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะถามว่ายอดเยี่ยมยังไง เดี๋ยวป้อมจะเล่าให้ฟังว่าอ่ะเดี๋ยวป้อมส่งผลผลตรวจไปให้ทาง
อ่าเดี๋ยวเอาไปใส่
ทางทางกลุ่มแล้วกันเนาะ
หรือเปิดแล้วก็เอามาส่องเลยก็ได้
อ๋อเอามาส่องได้เลย
อ๋อส่งได้เลยนะ เดี๋ยวเอาใบแรกก่อนใบ
อ่า
ของนิ่งๆนะครับ
แรก
คือเป็นคุณผู้ชายป่ะคะผู้ผู้
เดี๋ยวคนแบบ
อันนี้ผู้อันนี้ผู้หญิงอายุ
หญิง อายุ อ๋ออายุอยู่
อายุอายุเจ็ดสิบอันนี้คือที่คุยกับเขาคืออายุเจ็ดสิบ
อ๋อ อายุเจ็ดสิบ
จะส่งยังไงอย่างนี้เห็น
อ่าให้จะจะได้เห็น
อันนี้ใบ
จะได้เห็นเลย
อันนี้ใบแรกวันที่ยี่สิบเดือนเจ็ด
อ่ามีค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอาจจะต้องพูดประกบด้วยนะคะ
อันนี้ค่ะค่ะ
โอเค
อ๋อใช่แล้วใช่
อาจจะได้แบบว่าเอาไป
อ่า โอเค
อ่า
ทางบ้านจะได้เห็นอ่าโอเค
อันนี้ตอนที่คุยกันเนี่ย
ค่ะอายุเจ็ดสิบนะคะผู้หญิง
เออเขา อันนี้เจ็ดสิบตอนที่โทรคุยกับป้อมเนี่ยแกไม่แกไม่ไม่รู้จักกันว่าเราให้ขอผลตรวจมาอะไรเงี้ยแกจะไม่รู้แต่แกแกอยากจะกินเจลป้อมก็เลยบอกว่าตามตามที่ป้อมตั้งไว้เลยว่าด้วยเจลของเรามันไม่ใช่ราคาน้อยๆเนอะ
อื
ความที่ราคามันค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย
ม
ทุกกล่องแรกที่เขาทานไปเนี่ยเขาควรที่จะเห็นผลเป็นรูปธรรมนั่นหมายถึงว่า
อืม
จะดีกว่าไหมถ้าก่อนทานนะคุณไปขอผลตรวจหรือว่าไปตรวจมาอ่าเขาก็เลยตัดสินใจไปตรวจที่แลบ
ค่ะ
อ่าเขาก็ให้ตอนที่เขาที่คุยกันเนี่ยเขากังวลมากเลยเหมือนกับว่า เอ่อไตเขาระยะสามที่หมอบอกมาอ่าเอาถ้าระยะสามเนี่ยมันก็คือมันก็ต่ำหกสิบไปแล้วนะเออ
ค่ะ ค่ะ
พอผลตรวจออกมาปรากฏว่า
ก็คือไปตรวจเองที่
ไปตรวจเองที่แลบอ่าที่แลบใช่ใช่
แลบแลบข้างนอกเนี่ยนะคะสามารถที่จะไปตรวจได้
ไปตรวจมาก่อนทานก็คือวันที่ยี่สิบเดือนเจ็ดเนาะ ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ด
โอ้ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ระยะสามใช่
หรือว่ามันนานมาแล้ว
ก็ก่อนที่จะไปกินไง
อ๋อ
และนี่คือนี่คือป้อมบอกนี่คือข้อดีของการการไปตรวจ
อืม
ซึ่งเอ้าพอทำไมหมอบอกว่าระยะระยะสามซึ่งระยะสามหมายถึงว่าค่า
ระยะสาม
จี เอฟ อาร์ มันจะต่ำกว่าห้าสิบ
อ่า
อ่าต่ำกว่าหกสิบมาก็อยู่ที่ช่วงห้าสิบกว่า
อ๋อ ใช่
แต่ถ้าเราผลตรวจออกมาผลตรวจเนี่ยมันคือเลือดของคุณเองถูกไหมมันคือเลือดของคุณเอง
อ๋อ
เราก็จะอธิบายตามตามผลตรวจแล้วว่า
เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ค่ะ
เอออันนี้มันเป็นเลือดของพี่ใช่ไหมคะก็ confirm ว่าพี่ได้เอาเลือดพี่ไปตรวจจริงไหมเขาก็บอกว่าใช่เอาถ้าใช่ถ้าเป็นเลือดของพี่จริงค่าการทำงานของไตของพี่อยู่ระดับหนึ่งอะ
อืม
ซึ่งถามว่าสำหรับป้อมนะคนอายุเจ็ดสิบเนี่ยมันมันดีมากอ๋อและที่สำคัญคือจะตอกย้ำความที่ว่าดีนั่นคือเราไปดูค่าของเสีย
เจ็ดสิบ
ค่าของเสียไม่ควร
ครีเอครีเอตินีนอ๋อ
ครีเอตินีนไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสอง ของเขาอยู่ที่
ค่ะ
ศูนย์จุดเก้าเก้านั่นหมายถึงว่าดี้เลยนะสำหรับป้อมมันถือว่าเล้งดีมาก
โอ
เขาก็ยังมีความกังวลเขาก็ถามคุณป้อม พี่อยากจะอยากจะกินเอาถ้าพี่ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายพี่กินเลยค่ะแต่ปริมาณการกินเนี่ยป้อมบอกว่าป้อมจะตั้งต้นที่ความสะดวกเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แต่ทีนี้เขาเขาดูวิดีโอของเรามาเยอะแล้วเขาบอกเขาอยากจะเห็นผล
อ๋อ
อยากจะเห็นผลพี่ก็จัดชุดปกติที่เขาทานกันเลยก็คือใช่ชุด
อ่าชุดบำบัด ใช่ไหมคะก็คือสีเขียวสองอ๋อ
ใช่สีเขียวสอง
แล้วก็สีเหลืองหนึ่ง
สีใช่
อ๋อ
มาดูกันว่า
ที่
สองเดือน
ที่เก้าสิบสี่
จากเดิมเก้าสิบสี่ป้อมบอกแล้วไงว่า
อืม
ก็ย้ำไปว่า อูมิและฮาร์ดไม่ใช่ยา
อ๋อ
แต่มันคือสารอาหารที่ฟื้นฟูได้ระดับเซลล์
อ๋อ
ฟื้นฟูระดับเซลล์เขาก็ไม่ค่อยจะฟังก็ก็คงจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่วันนี้ที่เขาส่งมาให้ป้อมคือเขาไปตรวจมาครั้งที่สอง
คือผ่านไปกี่เดือนนะคะ
ผ่านไปสองเดือน
ผ่านไปสองเดือนคือ
สองเดือนยังไม่เต็มด้วยเพราะว่าเขาไปตรวจวันที่ยี่สิบเดือนเจ็ดใช่
คือทานทานชุดบำบัดเนี่ยนะคะคืออูมิสองฮาร์ทหนึ่งเนี่ยไปเวลาสองเดือนด้วยค่าไตเริ่มต้น เก้าสิบสี่จุดหก
ใช่แล้วก็ยังไม่ถึงสองเดือนเต็มด้วยเพราะเขาไปตรวจวันที่ยี่สิบอันนี้มันเพิ่งวันที่สิบสอง
อ่า เออ เดือนกว่าๆ อ๋อ
แทนแทนแทน ปรากฏว่าไปตรวจที่แลบเดิมนะ
อายุเจ็ดสิบใช่ไหมคะ
อายุเจ็ดสิบอ่าอันนี้
เดี๋ยวเราต้องดูผลเลือดโอ้ นี่เลือดเขาใช่ไหมคะ
อ่า นี่เลือดเขาป้อมก็ถามคำถามนี้ว่าอันนี้คือเลือดของคุณพี่เองใช่ไหมคะเขาบอกว่าใช่ค่ะ
โอ้
ปรากฏว่าค่า จี เอฟ อาร์ ขึ้นมา
แทนเตอร์แรน
หนึ่งร้อยสิบแปด
โอ้โห
ซึ่งป้อมบอกว่า โหมันมันดีกว่าคนปกติอีกนะ อ่ามันก็มีอยู่ทางเดียวคือเขากินตัว อูมิใช่
ช่วยด้วยตัวช่วยอย่างนี้
ป้อมบอกเลยว่าผลตรวจเนี่ยป้อมไม่ได้เป็นคนเขียนเองนะถ้าป้อมเป็นคนเขียนเองป้อมจะเขียนให้มันดีเลยเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าป้อมทำหน้าที่แค่ช่วยดูให้เฉยๆทุกคนกลับไปไป
เออ
ไปตรวจที่เดิม
ของเสียก็ลงด้วยเอาตรวจที่เดิมด้วยนะคะ
ใช่ใช่ตรวจที่เดิมป้อมให้เขาตรวจที่เดิมอ่าตรวจ
ตรวจแลบเดิมด้วยเพราะว่าทุกอย่างน้ำยงน้ำยาอะไรจะได้เหมือนเดิมนะคะเอาลดลดเขาเรียกว่าลดการ
ใช่ใช่ใช่
ลด
โอเค
ค่ะ
ลดข้อสันนิษฐานอย่างอื่นไปนะคะตรวจที่เดิมอ่าแลบเดิมคนเดิมเลือดตัวเองนะคะ
ค่ะ ใช่ ถูกแล้วอันนี้ก็มา confirm ได้ว่า
คือค่าไตมันเกินร้อยได้จริงๆโอ้อายุเจ็ด
ใช่แล้วก็อายุเจ็ดสิบ
โหเจ็ดสิบ
สิบ เจ็ดสิบ
ผู้หญิงด้วยนะไม่ใช่ผู้ชาย
แต่ค่าไตร้อยสิบแปด
ใช่แต่ว่าอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ป้อมคิดว่ามันมีส่วนมากๆเลยคือก่อนหน้านี้เขามีปัญหาเรื่องเรื่องความเครียดนี่แหละนอนไม่หลับนี่แหละป้อมก็บอกว่าให้
อื
ให้เขาเขาต้องนอนนะเพราะว่าร่างกายคนเรามันจะมันจะพัก
ม พักผ่อน
มันจะฟื้นตัวแล้วเรียกว่ารักษาบำบัดตัวเองก็ตอนนอนใช่ไหมแต่ว่าคนนี้เขาไม่กินยา
ฟื้น ตอนนอน
โอเค
อ๋อไม่กินยาก็ถามว่าปัจจุบันนี้พี่ดูข่าวไหมคะ ดูค่ะพี่เลิกดูแล้วพี่ก็จะนอนหลับเนาะแล้วก็ถามเขาอีกคำหนึ่งนะว่าเออพี่ฟังเพลงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เพราะว่าป้อมนี่จะเป็นสายที่ชอบเวลาป้อมเหนื่อยๆเนี่ยป้อมก็จะชอบฟังเพลงบรรเลงอ๋ออันนี้ก็ได้ผลนะแล้วก็ป้อมก็ส่งให้เขาไป เขาก็หลับเขาเริ่มจากการปิดไฟก่อนคุณจะหลับได้ก็คือคุณต้องปิดไฟปิดโทรศัพท์เพราะว่าถ้าคุณยังเปิดโทรศัพท์คุณไม่มีทางนอนหลับ
อ๋อ
อ่าเราต้องค่อยพยายามทำพยายามทำไปป้อมคิดว่า เขามีส่วนมากเลยเพราะเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเขาอยากจะเขาอยากจะหายเขาไม่อยากจะรู้สึกว่าไปโรงพยาบาลแล้วหมอบอกเขาว่าไตเสื่อมอ่ะ อันนี้คือไม่ได้เสื่อมแล้วนะเออ
อื ม
เขาก็บอกว่าตั้งแต่คุณป้อมแนะนำเรื่องของการนอนก็เริ่มก่อนว่าเอาพี่ก็ไม่ดูข่าวเลยนะแล้วพี่ก็เปิดเพลงเพราะว่าป้อมก็จะส่งเพลงให้เขาไง
อ๋อ
มันจะเป็นเพลงแบบว่าบรรเลงแบบว่าคลายเครียดอะไรเนี้ย จากคนที่บอกว่านอนยังไงก็นอนไม่หลับยังไม่ทันได้รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็หลับไปเลยอันนี้คือก็ลองเอาลองเอาไปใช้ดูเนาะเพราะว่าอันนี้มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
อื ม ก็คือบาง บางทีเราเราเสพข้อมูลอะไรก่อนนอนหรือว่าเราเสพอะไรหนัก
และอาจจะมีความเครียดโดยที่ ก็ก็นะเปิดไฟไว้เปิดโทรศัพท์มันก็ไม่หลับอยู่แล้วแล้วเพราะว่ามันมันก็ถ้าปิดนะก็ลองดูว่าหลับหรือเปล่าเนาะ
ๆอ๋อ คือเราต้องแบบจัดสรร
เออใช่ใช่
สภาพแวดล้อมให้กับหน้านอน
ก็สิ่งที่เขาทำทำเพิ่มขึ้นก็คือหนึ่งกินเจลของเราอ่า
อ่า
แล้วก็สองคือการนอนหลับ
ให้ให้ดีขึ้น
อันนี้ป้ว่ามันมันมีส่วนสำคัญถ้าสมมติว่าเรากำลังมีปัญหาก็ลองลองอาจจะทำตามเขาดูก็ได้นะว่าเฮ้ยผลมันก็อาจจะได้ดีแบบนี้ก็ได้นะคะป้อมก็วันนี้มายืนยันนะว่าหนึ่งผลตรวจคุณต้องมีเพราะว่าถ้าคุณไม่มีคุณจะไม่รู้เลยว่า
อ่า อืม
ป่วยหรือเปล่า แล้วป่วยระดับไหนป่วยขนาดต้องตกใจมากไหมเพราะว่าจากการที่เขาคุยเราตอนแรกเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่ามันป่วยเยอะอะ
อืม เครียดเลย
แต่พอมาผลตรวจมามันยิ้มได้เลยนะ
อืม
เออจากก่อนที่ไม่เห็นผลตรวจนี่เครียดเลยนะพอเห็นผลตรวจนี่โหแทบจะยิ้มทั้งหมู่บ้านเลยมั้ง เนาะก็ก็เพราะนั้นป้อมย้ำอีกทีว่าการที่เราไปตรวจเนี่ยเราเสียเวลาแป๊บเดียวแต่สิ่งที่เราได้มานี่เท่าจะยกภูเขาออกจากอกเลยนะกับตอนแรกที่เราไม่รู้เพราะ การดูผลตรวจด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่ยากเพราะบางคนจะไปทำไมหมอไม่อธิบายถ้าหมอมานั่งอธิบายอย่างที่เราให้คำปรึกษาก็ไม่ต้องรักษาใครแล้วเนาะเราก็ถ้าเรียนรู้ได้เองถ้าต้องการให้ให้เราช่วยก็เนาะติดต่อมาได้อืมค่ะก็ confirm อีกที
อ่า นะคะก็ วันนี้ก็ confirm นะคะว่าสารอาหาร ช่วยให้ดูแลแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์เสื่อมต่างๆของร่างกายได้
อ๋อที่ที่เขาชมมาอย่างหนึ่งคือที่กินได้เพราะว่ามันอร่อย
อ่า
แล้วก็เด็ดแล้วก็ดูดได้เลยคือไม่ต้องไปกินน้ำไม่ต้องเขาเคยกินแต่
อร่อย คือพกพาไปก็แบบง่ายๆลืม
ใช่ เคยเคยกินแต่เป็นเม็ดๆไงเอออันนี้มันง่ายอร่อยตอนที่ตอนที่ทานตอนแรกหูชมอย่าเลยว่าเอามันอร่อยตกลงนี้มันคือมันมันคือขนมหรือเปล่า
อ๋อ อร่อย อ๋อบางทีแบบอร่อยเกินไปลูกค้าไม่มั่นใจ
ใช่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 อันนี้ง่ายเนาะเหมาะสำหรับคนสูงอายุด้วย
อันนี้คือเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วที่ทำให้เราเนี่ยได้ได้ได้ทานจริงเนาะแล้วก็เห็นผลจริงนะคะขอบคุณคุณป้อมมากๆค่ะ